เดี๋ยวเรามาดูวิธีการไล่ลมเครื่องนะครับ ประกอบต่อจาก คลิปประกอบปั๊มผมสอนไปแล้วนะครับเดี๋ยวดูวิธีการไล่ลมแบบฉบับช่างวรรษนะครับ ฉบับช่างวรรษนะครับวิธีการไล่ลมแบบแบบไหนไม่ให้เสียเวลามากนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวก่อนอื่น ตัวนี้เป็น m สิบสี่ นะครับ ก่อนจะฟังเสียงกันนะครับ m สิบสี่ นะครับ ครับดูนะครับ m สิบสี่ นะครับเปลี่ยนฝาสูบใหม่นะครับ ก่อนอื่นเร่งเลยนะครับ เร่งก่อนครับโชก เร่งนะครับ โชก นี่นะครับ นี่นะครับ อ่ะมาเริ่มไล่กันนะครับ เราไม่เริ่มไล่กัน ครับน้ำมันหยดนะครับ สังเกตนะครับแต่ว่า ยังมีอากาศค้างอยู่เยอะนะครับ เนี่ยในนี้นะครับวิธีไล่ผมก็ไล่ตัวนี้ก่อน ดูก่อนนะครับ อ่ามาแล้วครับน้ำมันครับเห็นขึ้นนะครับ ขึ้นไว้นะครับ ที่การเอาอากาศออก อ่าปิ้นนะครับมันปิ้นนะครับ ก็ขันเข้านะครับไล่ ไล่อากาศออกจากกองนะครับแบบละเอียดเลยนะครับรอบนี้ โอเคนะครับ แล้วนะครับ เรามาใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ขันไล่น้ำมันออกนะครับให้อากาศหมดนะครับอย่างเงี้ยนะครับ ดูให้อากาศหมดอากาศหมดล็อกเลย ล็อกเลยนะครับ ดูผมนะครับ นะครับล็อก จบนะครับน้ำมันเต็ม ต่อไป มาไล่ลมนะครับ หมุนดูนะครับ อันนี้ใช้กดลงนะครับ ใน เอฟ ซี มองไม่เห็นกันนะครับ อ่านี่นะครับ หมุนหนักนะครับ เหลี่ยมมันไม่ได้ ครับ นี่นะครับ อืม เร่งสุด ดูน้ำมันมันออกไม่ออกนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าอย่างนี้เหนื่อยฟรีนะครับไล่ ครับ โอเคนะครับ มาดูกันต่อนะครับ อย่างเงี้ยเมื่อกี้นะครับเห็นผมหมุนนะครับ เหนื่อยฟรีนะครับลักษณะนี้ วิธีการง่ายๆหมุนสักสี่ห้าทีนะครับ มันไม่จบนะครับก็คือพอเหนื่อยเปล่า เดี๋ยวเรามาเปิดวาล์ว วิธีไล่ง่ายๆของผมนะครับตอนเนี้ย น้ำมันนะครับจากนี่ไม่มีอากาศแล้วนะครับ มาถึงนี่ไม่มีอากาศนะครับวิธีไล่ลมนะครับตอนนี้อากาศอยู่ในปั๊มนะครับ มาได้ไงนะครับมาช่วงเราประกอบนะครับ เดี๋ยวเรามาวิธีไล่นะครับ ผมใช้สูตรนี้ตลอดนะครับเพราะว่าเหนื่อยนะครับไล่หมุน นะครับ ก็คลายตัวนี้ออกนะครับเบอร์ ยี่สิบสองนะครับ คลายออกเอาออกเลยนะครับ ออกเลยนะครับ ครับ เห็นนะครับ ผมจะออกเลย นะครับ นะครับตัวนี้ตัวนี้ปิดเปิดน้ำมันเห็นนะครับ ตัวนี้นะครับนะครับดูครับ ดึงตัวนี้ออกมาครับวาล์ววาล์วปั๊มเลยนะครับข้างในมีสปริงวางสปริงร่วงนะครับ มาเลยนะครับเนี่ยน้ำมันออกนะครับไม่มีลมแล้วนะครับใส่เข้าไปนะครับ มันจะสวนกลับปล่อยมันนะครับ ให้น้ำมันออกลักษณะนี้นะครับ น้ำมันจะปิ้นออกมานี่นะครับเห็นนะครับ จะไม่มี เห็นนะครับ จะไม่มีอากาศเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ทำการอัดเข้าไปก่อน อัดให้แน่นเลยนะครับ โอเคนะครับ ครับไล่นี่อากาศไม่มีมานี่อากาศไม่มี ไล่ตรงนี้อากาศในปั๊มไม่มีครับเดี๋ยวเราลองหมุนดูนะครับ เมื่อกี้หมุน ขอบนะครับ หน่อยนะครับช่วยหน่อยนะครับหนักเครื่อง เครื่องพิษใหม่ครับ แล้ววาล์วก็ไม่ค่อยดี นี่นะครับหมุนแล้วนะครับ นะครับ ครับเห็นน้ำมันนะครับ น้ำมันออกเลยนะครับเมื่อกี้หมุนแทบตายไม่ออกนะครับ ออกแล้วนะครับ นะครับ อ่าก็ยังมีฟองอากาศนิดๆนะครับ เวลาเลิกหมุน น้ำมันต้องไม่ออกนะครับแบบเนี้ยโอเค แต่ถ้าเลิกหมุนเมื่อไหร่น้ำมันออกนะครับ เจ๊งนะครับทำใหม่ ครับเดี๋ยวผม อ่ะเมื่อกี้หมุนแทบตายไม่อยากออกนะครับ เราเห็นนะครับผมขออีกรอบนะครับ อ่ะ นะครับ เห็นน้ำมันนะครับ เห็นนะจะออกช่วงนี้นะครับ อ่ะดูนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ น้ำมันออก ที่ไล่ลมเท่านี้เองนะครับ แล้วก็ เราก็ทำการ นะครับ ต่อ ลองต่อท่อดูก่อนนะครับมันแรงไม่แรงนะครับวิธีการลองว่าแรงไม่แรงนะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ ตัวปั๊มเราคุณภาพไม่คุณภาพนะครับใส่ท่อเข้าไป ครับ ไล่ลมนะครับไล่ลมจากปั๊มนะครับเพราะว่าหัวฉีดไม่จำเป็นต้องไล่เลยนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่จะเป็นที่ปั๊มครับปั๊มไม่จ่ายน้ำมันก็จบนะครับแต่ถ้าปั๊มจ่าย แล้วหัวฉีดไม่ติดอีกยังไม่ออกที่หัวฉีดแสดงเป็นที่หัวฉีด อันนี้มาเสนอวิธีการไล่ปั๊มลมออกจากปั๊มนะครับเครื่องไม่ติด เครื่องตระกูลมิตซูนะครับ ของพวกท่านเนี่ยครับ ถ้าลมเข้านิดหน่อยนะครับจบเกมนะครับ อ่าเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับ รายแบบละเอียดนะครับ ตอนนี้ผมโชคเร่งเครื่องไว้นะครับ โอเคนะครับผมขออนุญาตกดวาล์ว ค้างอย่างนี้นะครับ ไม่รู้เห็นไหม อันนี้เป็นเห็นนะครับ เอาเป็นว่าเห็นนะครับ อ่าโอเคเห็นนะครับ คุณเห็นนะครับ อ่าเห็นนะครับ เออ ผมหมุนให้ดูก่อน อ่าครับ ออกนะครับ อ่าดูนะครับ อยากรู้แรงไม่แรงนะครับ วิธีการเช็คปั๊มแรงไม่แรงนะครับเราเร่งสุดแล้วนะครับ นิ้วเรานะครับอุดรูเดี๋ยวดูมันกระจายกระจายของมันนะครับ การกระจายลมนะครับของเขา นะครับสังเกตนะครับ เนี่ย นะครับสู้มือจะได้ ผ่าน เห็นนะครับวิธีลองปั๊มเมื่อกี้เห็นแล้วนะครับเป็นฝอยเลย ถือว่าผ่านที่เหลือ ประกอบหัวฉีดไล่ลม ลมออกหัวฉีดคือจบ นะครับเข้าไปเลย ครับ ตัวเราจะเช็ด test test แรงนะครับ เพราะว่าปั๊มผมเช็คไปแล้วนะครับคลิปที่แล้วต่อไปก็การเช็คหัวฉีด ของท่านเสียไม่เสีย มีปัญหาไม่มีปัญหานะครับ นะครับ ดูนะครับ เนี่ยผมจับหงายอย่างนี้ด้วย ให้องศา เอฟ ซี ได้เห็นชัดเจนนะครับ เห็นเนาะ ครับ เห็นองศานะครับ เดี๋ยวดู การฉีด นะครับหัวฉีดนะครับเมื่อกี้ได้ทำการ หัวฉีดได้ทำการขันเรียบร้อยนะครับเหนื่อยร้อนมากนะครับช่วงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูหัวฉีดนะครับผมเร่งนะครับแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหัวฉีด อาการหัวฉีดกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ การออก ของหัวฉีดนะครับ ดูนะครับ โอเคครับถือว่าแรงอยู่นะครับ ดูการออกนะครับอย่างนี้ถือ อ่า เอฟ ซี มาดูใกล้ๆนะครับ อ่าเอาใหม่นะครับ เห็นเสื้อผมไหมนะ ก็อย่าไปคิดเลยนะครับดูการออกของมันนะครับของหัวฉีด ครับ ครับ สังเกตช่วงปลายๆนะครับ อ่านะครับ จากหัวฉีดขึ้นไปปลายสังเกตดูนะครับ นี่นะครับ ครับมันจะเป็นฝอยใหญ่เลยนะครับ เห็นชัด เห็นนะครับ ผมหลบให้ อย่างนี้นะครับ รอบต่ำ รอบต่ำหัวฉีดออกอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับใช้ได้นะครับ ครับคลายหัวฉีดนะครับ โอเคนะครับ เราคลายหัวฉีดแล้วนะครับ หมุนเครื่องอีกรอบหนึ่งเทสความสมบูรณ์ของปั๊ม ถ้าน้ำมันเครื่องเอ่อน้ำมันดีเซลออกนี่นะครับแสดงว่าหัวฉีดเราไม่สมบูรณ์นะครับ นะครับ นะครับน้ำมันไม่ออกนะครับ ใช้ได้นะครับ อ๋อโอเคนะครับ จบนะครับคลิปนี้ก็ อ่าครับวิธีการประกอบปั๊ม คลิปที่แล้วได้ดูแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการประกอบ หัวฉีดได้ดูแล้วนะครับ เอฟ ซี ที่ขอมานะครับผมจะทำให้ทุกรุ่นแบบละเอียดแบบนี้นะครับผมขอย้ำอีกทีนะครับ การประกอบปั๊ม ตัวนี้นะครับ หัวฉีดตัวนี้นะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ผมทำให้ดูว่าใครก็ประกอบได้นะครับแต่คุณทำยังไงก็ได้นะครับให้จังหวะ องศาการฉีดเนี่ยนะครับ มันตรงนะครับ มันถึงจะสมบูรณ์นะครับ เรื่องพวกนี้จะมีปัญหาองศาการฉีดบางทีประกอบเสร็จไม่ติดนะครับ แต่คุณไปแก้ไขเบื้องต้นได้อาการหัวฉีดตายนะครับ อาการหัวฉีดตายลูกปั๊มไม่จ่ายคุณไปประกอบเบื้องต้นได้ถ้าไม่ติด กรุณาหาช่างครับใกล้บ้านท่าน ท่านจะไม่เสียเงินที่เยอะมากกว่านี้นะครับ โอเคครับก็ จบคลิปเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ มาฟังเสียงเครื่องตัวนี้กันนะครับ นะครับตัวนี้คลิปต่อไปจะบอกนะครับว่าทำอะไรบ้างนะครับ เห็นฝาสูบอยู่นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับโอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ